ความงามหรือความบิดเบี้ยวเมื่อมนุษย์ยอมเจ็บ เพื่อสวยจนน่าสะพรึง ตั้งแต่ยุคโบราณมนุษย์หลงใหลในความงาม แต่คำว่างามไม่ได้มีความหมายตายตัว มันยืดหยุ่นไปตามยุคตามสมัยตามวัฒนธรรมและความเชื่อ บางสังคมเชื่อว่าผิวขาวซีดเหมือนศพคือความสวยงาม บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าน่ากลัวอาจเคยเป็นความงาม ที่คนทั้งยุคใฝ่หา ย้อนเวลาไปพบกับเทรนด์ความงามสุดประหลาดจากทั่วโลกที่ทั้งงดงามสะเทือนใจ และบางครั้งชวนสยองจนแทบไม่อยากเชื่อว่า ทุกคนในยุคนั้นทำสิ่งเหล่านี้จริงๆ เท้าดอกบัวในประเทศจีน ราวศตวรรษที่ สิบ ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้หญิงชนชั้นสูงจะพันเท้าตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อให้เท้าเล็กสามนิ้ว หรือที่เรียกว่าเท้าดอกบัว ยุคสมัยนี้มีความเชื่อว่าเท้าเล็กเป็นสัญลักษณ์ของความงามความบริสุทธิ์และความมั่งคั่ง กระดูกเท้าเล็กถูกหัก เล็บบีบอย่างถาวร ทำให้เดินลำบาก ต่อมาฟันดำในประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ศตวรรษที่ แปด ถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้หญิงโดยเฉพาะชนชั้นสูง ย้อมฟันสีดำโดยการใช้เหล็กผสมชา การมีฟันดำถือเป็นสัญลักษณ์ของความงามของความจงรักภักดีต่อสามี และยังช่วยรักษาไม่ให้ฟันผุ เนื่องจากเหล็กผสมชามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ เทรนด์ความงามต่อมากะโหลกยืด มายา อินคา ชาวมองโกโบราณ ช่วงหลายพันปีก่อน ก่อนคริสต์ศักราชหรือยุคกลางชนเผ่า ใช้ผ้าและไม้พันหัวเด็กแรกเกิด เพื่อยืดรูปทรงของกะโหลก ให้เรียวให้ยาวหรือสูงขึ้น เชื่อว่าแสดงถึงชนชั้นสูง หรือความใกล้ชิดกับเทพเจ้า ผิวซีดยุโรปยุคกลางหรือว่ายุควิกตอเรีย ช่วงเวลาศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า ผิวซีดเหมือนศพ ถือว่าเป็นความสวย เพราะแสดงว่าไม่ได้ทำงานกลางแจ้ง ถูกมองว่าเป็นคนชนชั้นสูง จึงมีเทรนด์การใช้แป้งหรือสารตะกั่วทาผิวทำให้เป็นพิษ และเสียชีวิตได้ในระยะยาว และใช้ปลิงดูดเลือดเพื่อให้ดูซีดมากขึ้น เทรนด์ความงามต่อมาหน้าผากกว้างของอินเดีย บางวัฒนธรรมเอเชียใต้มีการโกน หรือการผมบริเวณหน้าผากเพื่อให้ดูสูงและกว้างขึ้น ถือว่าสง่างามและมีสติปัญญา บางยุคบางสมัยในยุโรปเองก็มีความเชื่อคล้ายกัน เทรนด์ความงามต่อมาการฝังวัสดุลงไปในฟัน เผ่ามายา ฝังหยกหรือหินมีค่าลงไปในฟัน เพื่อแสดงถึงความงามหรือสถานะสูง มีการตกแต่งฟันแบบละเอียดแม้ยุคก่อนนั้นจะไม่มีเครื่องมือในการแพทย์ที่ทันสมัย แต่การฝังอัญมณีในฟันถือเป็นการบ่งบอกสถานะทางสังคมและเทรนด์ความงามในยุคนั้น เทรนด์ความงามต่อมาคอยาวชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวป่าดองพม่าไทย ช่วงเวลาของยุคของสมัยยังคงมีอยู่ในบางชุมชน ชนเผ่าสวมห่วงทองเหลืองรอบคอเพื่อยืดกระดูกไหปลาร้าและการทำให้คอยาว ยิ่งคอยาวยิ่งสวย เป็นสัญลักษณ์ของความงาม และเอกลักษณ์ของชนเผ่า นี่ก็เป็นเทรนด์ความงามที่สรุปมาให้ฟังกันสั้นๆ ในยุคสมัยโบราณใครจะไปเชื่อว่าเคยเกิดขึ้นจริง ทุกคนชอบเทรนด์ความงามไหนมากที่สุด เท้ากลีบดอกบัว ฟันดำ ยืดคอให้ยาว บีบกะโหลกให้ยืด ผิวซีดเหมือนศพ และหน้าผากกว้าง และฝังวัสดุที่มีค่าลงไปในฟัน ทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Subscribe and share. Thank you.